สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ดาก็อยู่โคกหนองนาคือเก่าเนาะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สิมาปลูกผักก้านจองพี่น้อง ขายดีดีก็เลยสิมาซื้อมาปลูกใหม่อีกพี่น้องจ๋า
พี่น้อง บักถั่ว แม่ยายหูลาวมาปลูกไว้หลังบ้าน หลังบ้านแม่ดา ดกคักดกแน่พุ้น สีขาวๆ แม่ดาสิเก็บไปตำ พู้น พ่อน้องไอดานั่งกินกาแฟอยู่ ป่าฮกพี่น้อง มันก็สิเริ่มตัดหญ้า หน้าฝนมันใหญ่ไวเนาะ ถั่ว มันงามๆ แม่ดาเก็บเอากัน นี่พี่น้อง แม่ดาเต็มกำมือเลย ยังเก็บบ่เบิดอยู่พุ้นน่ะ หน่วยก็สิบ่งามปานใด แต่ว่าก็พอได้เก็บกินพี่น้อง มันปลูกโดนแล้วพี่ มันเก็บอยู่พี่ แม่ดามันได้เก็บเอาอีกพุ้น พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ ได้บักหลาย นี่ มึงไงพี่น้อง ได้บักหลายเลยพุ้นน่ะ ถั่ว อันนี้ก็สิไปบ้านคุณยายละ
ข้าจะไปเก็บบักถั่วอยู่พี่น้องจ๋า พ่อใหญ่หลงลาวเก็บใกล้สิแล้วแล้ว แม่ดาก็เลยมาหอบซอยลาวพี่น้อง มาหอบไอ้ดอกกระเจียวที่เก็บแล้วนะพี่น้อง ก็สิเอาไปให้คุณยายตัด คุณยายนั่งตัดอยู่ฮ่มสบายๆ งานใดที่แบบเรียบง่าย คุณยายก็สิให้คุณยายนั่งตัดแต่งอยู่ฮ่มเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่แม่นมื้อตลาดนัด แต่ก็สิไปส่งลูกค้าประจำเพิ่น ส่งเพิ่นกำละ 8 บาทนะพี่น้อง เพิ่นก็ไปขาย 10 บาท พ่อใหญ่หลงเพิ่นก็สิเอาไปส่งประจำ ถ้าเป็นมื้อวันธรรมดาบ่ได้ไปตลาดนัด นี่พี่น้อง นี่คือเก็บช่วงเช้าเด้พี่น้อง อีกบ่ายๆ ก็สิเก็บอีกเทื่อหนึ่ง ก็ไปส่งลูกค้า คือเก่าพี่น้อง มีเท่าใดก็ขายเบิดดอกกระเจียวช่วงนี้ ขายดี ขายดี ขายดีทุกอย่างเอาโลดพี่น้องจ๋า นี่ แม่ดาเก็บได้บวบเพิ่นก็เอาแล้วบัดนี้ แม่ดาโทรถามเพิ่นว่าเอาบักถั่วบ่ เพราะว่าบักถั่วหลาย เพิ่นบอกว่าเอามาเลยว่าซั่น มันปลอดสารเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยขายง่าย ก็ได้บักบวบแหน่ บักกระเจียวแหน่ แล้วก็ถั่ว แค่นี้แหละพี่น้อง มื้อนี้สิไปส่งลูกค้าเนาะพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นหลานชายพี่น้องจ๋า ลูกพี่สาวคนโตเพิ่น เพิ่นซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่มา เพิ่นก็เลยลองพี่น้อง ลองเครื่อง เพิ่นเป็นช่าง สารพัดช่าง แต่เพิ่นบ่เคยตัดดอกพี่น้อง เพิ่นลองเฉยๆ เดี๋ยวแม่ดาก็สิไปปลูกผักพี่น้องจ๋า
พี่น้อง มื้อนี้แม่ดาสิมาปลูกกัน ผักไอ้ก้านจอง ผักพายใหญ่ ให้พี่สาวปลูกต่อไปอีกหม่องพู้นพี่น้อง เพิ่นสั่งมา 300 บาท ได้เท่านี้แหละพี่น้อง เหลืองเออเฮออยู่เด้อ แม่ดาก็ลงเก็บผักพายนำพร้อมเนี่ย ไปแต่กินกับตำบักหุ่ง
ตอนนี้ก่อนสิลงไอ้ปลูกผักพาย แม่ดาก็เก็บก่อนพี่น้อง เก็บไอ้ผักพาย ผักก้านจองนะพี่น้อง แม่ดาสิเอามากินกับตำบักหุ่ง กำลังออกงามงามพี่น้อง ยิ่งเก็บยิ่งออกดอกงามงามเต็มเลย ปลูกเพิ่มอีกพี่น้อง ขายดีดี ไอ้ร้านขายขนมจีน ขายข้าวปุ้นนะพี่น้อง เพิ่นมาเอา เพิ่นมาเอาถึงบ้านเลยเด้พี่น้อง ทีละ 20 30 กำ กำละ 10 บาทพี่น้อง ก็บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง ก็พอดีพอดีกับราคา 10 บาทเนาะพี่น้องจ๋า มาซอยแม่ดาปลูกแหน่เด้อจ้า แม่ดาน่ะเสียงแหบเสียงแห้งเบิดแล้วพี่น้อง อากาศก็เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวฟ้าฮ้องอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แม่ดาจะแม่นเมื่อยคักเมื่อยแน่ มาบ้านก็ได้ เทิงเมื่อยเทิงมีความสุขพี่น้องที่ได้ซอยพี่ซอยแม่ ก็ม่วนไปอีกแบบเด้อพี่น้อง มันบ่ต้องได้คิดอิหยังหลายพี่น้อง คันมีงานทำ มันก็เพลินไปกับการทำงาน สนุกสนานไปวันๆ แถมยังได้เห็นเงินทุกมื้อทุกมื้อ เห็นพี่มีความสุข แม่ดาก็มีความสุขนำพี่น้องจ๋า
มันท่วมเลยเด้เนี่ย มันมิดเลยดิเนี่ย โย ปิดกล้องก่อน
ปลูกผักก้านจองแล้วพี่น้อง หลานชายตำบักหุ่งสู่กินมื้อนี้ เพิ่นตำบักหุ่งแซ่บแซ่บเด้พี่น้อง มาเด้อพี่น้องจ้า ตำบักหุ่งแซ่บๆ นำแม่ดา คุณยายลงมือแล้ว คุณยายก็มักมักกินตำบักหุ่งกับไอ้ขนมจีนพี่น้อง กับข้าวปุ้น แล้วว่าคันแม่ดาบ่อยู่ก็บ่ค่อยกินพี่น้อง บัดแม่ดาอยู่แม่ดาชวนผู้นั้นผู้นี้ตำ ตำเกือบซุมื้อพี่น้อง ยิ่งใส่บักหอยนำหั้งแซ่บคักแซ่บแน่ มาแซ่บๆ นำแม่ดาเด้อจ้า กินข้าวกับตำบักหุ่งแซ่บๆ อันนี้ทางนี้ก็สิผัดเผ็ด อิหยังผัดป่า หมูป่าอิหยังล่ะพี่น้อง ลูกชายแม่ดาเพิ่น น้องอันเพิ่นซื้อหมูป่ามา เพิ่นสิมาผัดโชว์ฝีมือให้แม่กิน เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บพี่น้อง ลูกชายแม่ดาน่ะ เพิ่นมักเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่อ้าย สู่น้อง สู่ยาย สู่ป้ากิน เพิ่นเฮ็ดเป็นเกือบทุกอย่างพี่น้อง อาหารนะ แล้วก็แซ่บพร้อม มื้อนี้เพิ่นได้สิโชว์ฝีมือ เขาเอิ้นอิหยัง ผัดเผ็ดหมูป่าเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องมือเพิ่น เครื่องอันปรุงเพิ่นสิแบบเข้มข้นคักแหละ
กระทะฮ้างดิ
เป็นตาเผ็ดแฮงคัก
ยังก็เขาเอิ้นว่าไงก่อน ผัดเผ็ดหมูป่า เสร็จแล้วค่ะ เชฟกระทะฮ้างของเราทำมาใหม่ๆ สดๆ เอารับเอา พ่อใหญ่เพิง
นี่ครับ
พ่อใหญ่เพิงชอบกินผัดเผ็ดหมูป่า อ้าว แม่กับลูกไม่กินเหรอคะ แม่กับลูกมากินข้าว
ฝีมือพ่ออยู่
โอ้ ถ้ากินตำมาม่า เชฟไผเชฟมันเหมือนบ่ บัดนี้สิย้ายหนานผัก ขยายออกแม่นบ่ ยายหู
ที่ตีไก่
ที่ตีไก่เหรอ เออ น่ะ ตอนเด็กๆ ย่าเล่นอย่างนั้นแหละ ใครหัวขาดคนนั้นก็แพ้
เล่นกับยา
ใช่
เล่นกับใครอะ ย่าเหรอ
เล่นกับย่าแล้ว
เล่นกับย่าลอย
ใช่ เล่นกับย่าลอยสองคน กับตาลงด้วย
<laughs>
ตาลงแพ้เขาทุกเวลา ย่าชนะ
แล้ว
มันเอาสิ อันนี้สิเอาไปปลูกแม่นบ่
แม่น
อันนี้สิเอาไปขยายนี่พี่น้องนี่ อันนี้มันงามงามมึงเนี่ย
ปลูก
คั้นส้มขายตลาดนัดพี่น้องเอ้ย บ่หวาดบ่ไหว
ดีกว่านั่นด้วย ดีกว่าอีตัด เนี่ย ถ้าตัดจังซี่
มันบ่งาม
เออ
มันบ่งามดอก เพราะว่ามันงามน่ะ มันกับแคะคือเก่า
ให้หลานน้อยถ่ายคลิปให้พี่น้องจ้า แม่ดาสิย้ายผักมาใส่ทางนี้ เพราะว่าทางนี้มันนั่นถอนไปคั้นส้มไปเรื่อยๆ พี่น้อง เพิ่นปลูกแบบบ่ให้มันขาดนะพี่น้อง
เห็น
บ่ให้มันทิ้งช่วง ให้มีผักดองขายตลอด หัวหอม สุดยอดพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็เอาดินไปเติมพี่น้องจ๋า ดินที่ซื้อมาไว้นะพี่น้องเนาะ ซื้อเป็นรถอ่ะ เพิ่นเอามาดำลงให้ ไว้แต่ปลูกผักปลูกต้นไม้พี่น้อง เพิ่นหมักไว้อย่างดีพี่สาวนะ ก็สิเอามาเติมให้มันเต็ม อันนี้เป็นโฟมเด้พี่น้อง กล่องโฟม กล่องโฟมนี่สิเก็บไอ้ความชื้นได้ดีว่าซั่น พี่สาวเพิ่นว่า ดีกว่าปลูกลงดินว่าซั่น ตอนนี้แม่ดาก็สิมาปลูกให้เพิ่น แต่ว่าคือจั่งฝนสิตกแล้วพี่น้อง มืดครึ้มๆ มาแล้วพุ้น แม่ดาก็สิฟ้าวจักหน่อยก่อน เดี๋ยวฝนสิตก สิบ่ทัน
เออ อุ้ย ลมฝนมาแล้ว จะปลูกทันไหมเราอะ ปลูกแล้วดิ แต่ปลูกได้เลย โอ้ย พี่น้อง ปลูกมาแล้ว ฝนตกค่ำ เหลืออีกกระถางเดียวเอง ฝนมาแฮงก็ไม่ได้สิเข้าฮ่มแล้ว อุ้ย ปลูกมาแล้ว เข้าฮ่มกันนะพี่น้องจ๋า เฮ้ย ฝนตก ฝนตก ฝนตกค่ำพี่น้องจ้า เข้าฮ่มก่อน เหลือ โอ้ย ฝนตก ฝนตก พี่น้อง พุ้นน่ะ ตกสู่มื้อว่าแต่ค่ำมา 4 โมงใกล้สิ 5 โมงแลงแล้วมาโลดพี่น้องเบิ่ง ผักเคลงามงามพุ้นน่ะ ผักเคลแม่หูย่างสองต้นนี่ย่างสวยย่างงาม เก็บกินเท่าใดหังออกคักพุ้น นี่นะ ฝนน่ะ ฝนตก ฝนตก มืดตึ๊บเลยพุ้น พอดีแม่ดาไปแล่นไปเก็บเสื้อผ้าอยู่บ้าน กลับมาฮอดมาปลูกต้นหอม ปลูกบ่ทันแล้วฝนเทลงมาอีกแล้ว แต่หังตกหังเอาพี่น้อง คือจะแม่นเอาเห็ด เอาเห็ดคักๆ ท่วมแล้วพี่น้อง พุ้นล้น ล้นสะพานน้อยแล้วพี่น้อง ตกบ่อย่างโดนจนว่าสิค่ำแล้ว แม่ดายังกลับบ่ทันได้กลับบ้านได้อยู่พี่น้อง รอให้ฝนหยุดก่อน นะ โอ้ย น้ำท่วมบ้านแล้วนะ น้ำท่วมบ้านแล้ว พี่น้อง อีกนิดเดียวกะอัน พี่น้อง อีกนิดเดียวก็สิถึงตลิ่ง ถึงหม่องพัก ห้องครัวคุณยายแล้วไง น้ำล้น ล้นเตาะ อันนี้ล้นออกแล้วพี่น้อง เทั้งล้นเข้า เทั้งล้นออก ใส่กันเสมอกันเบิดแล้ว หนทางท่วมเบิดแล้วพุ้นน่ะ ว้าย ไปบ้านก่อนพี่น้อง ซ้ำฝน ฝนเซาเนี่ยมันสิมืดมาอีก แม่ดาสิกลับบ้านบ่ได้ นี่ ดาสิข้ามไป ไปฮ่มน้อยคุณยายกลับบ้าน นี่นะพี่น้อง หม่องนี้น้ำท่วมเลยนี่ ท่วมเบิดเลย อื้อหือ พู้นบ้าน ย่างไปบ้านพี่น้องจ้า เฮ็ดหม่องข้ามสะพาน มีไม้จับพร้อมเด้พี่น้องเฮ้ย <laughs> ไม้จับให้คุณยายเบิ่ง ท่วมเบิดเลย มืดไปเบิด โอ้โห เบิ่ง พ่อใหญ่หลงลาวสิมาใส่เบ็ดเหยื่อลอยเด้พี่น้อง นี่เพิ่นสิไปไต่เขียดมื้อแลงนี่ ใส่เบ็ดเหยื่อลอยไว้ว่าซั่น เขียดน้อยฮ้อง
พ่อใหญ่หลงเพิ่นใส่เบ็ดพี่น้องจ๋า เพิ่นเอาเทิงไอ้ไส้เดือนเทิงอันเขียดที่เพิ่นไต่ไว้ แต่เมื่อวานเพิ่นว่าเพิ่นเหลือเขียดอยู่สามสี่โต เพิ่นสิใส่เบ็ดเหยื่อลอยไว้พี่น้อง มื้ออื่นเช้าถ้ามาลุ้นกันว่าพ่อใหญ่หลงลาวสิได้ปลาบ่เนาะพี่น้อง ลาวใส่เบ็ดแล้ว แล้วลาวก็สิไปเอาผ้าเขียวไปกั้นท่อทางพุ้นพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันไหลแฮง ย้านปลาออก พู้นทางเลยไปทางพุ้นละพุ้น แม่ดาปลูกผักก้านจองไว้ ท่วมมิด ท่วมมิดบ่เห็นหยังเลยพี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ ยังมืดตึ๊ดตืออยู่ทาง คือตกแฮงกับทางพุ้นน่ะ นะ โอ้ย
ถามตาลงสิ ตาลง
แกใช่ไหม
ดังๆ สิ ไม่ได้ยิน
มีจระเข้ไหม
ตาลงจ๋า
ตาลง มีจระเข้ไหม
นั่น ตัวใหญ่ไหมคะ ถามสิ
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ไหมคะ ตัว พูดเพราะๆ ตาลงต้องคุยด้วยดิ
ตัวใหญ่ไหมคะ
ระวังนะคะ ระวังมันตัดนะคะ บอกสิ บอกตาลงระวังดีๆนะตาลงบอก มันกัดไหม จะกัด ฮอดบ้านค่ำมืดตื่นตาพอดีพี่น้องจ๋า คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตาม และสนับสนุนช่องแม่ด้า CHANNEL ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know.